ใจมันไม่ได้หมดแรง แต่มันไหม้ไปแล้วต่างหาก สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังยังอยู่ตรงนี้นะ พื้นที่เงียบๆ ที่เราจะได้พักใจ โดยไม่ต้องพยายามเป็นอะไรเลย นอกจากตัวเราในวันนี้ วันนี้อยากชวนคุณมาฟังเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องที่บางคนอาจกำลังรู้สึก แต่ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรดี คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ฉันไม่ได้แค่เหนื่อย แต่ฉันรู้สึกว่างเปล่า ฉันไม่ได้แค่ล้า แต่ฉันเหมือนหมดไฟไปเลย นี่ไม่ใช่ความขี้เกียจค่ะ แต่นี่เป็นภาวะที่เราเรียกกันว่า ภาวะใจไหม้ หรือ emotional burnout ค่ะ คืออาการที่เราเผาใจตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อทำให้คนอื่นพอใจ เพื่อให้โลกนั้นยอมรับเรา หรือแม้แต่เพื่อไม่ให้ใครผิดหวังในตัวเรา เรากลายเป็นคนที่รับทุกอย่างไว้ ดูแลทุกคน ยิ้มเก่ง เก่งไปหมดเลยค่ะ ยกเว้นเรื่องเดียวคือการดูแลตัวเอง แล้ววันหนึ่งใจก็เริ่มเหนื่อยโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่มีแรงแม้ที่จะทำในสิ่งที่เคยรัก ไม่มีพลังจะคุยกับใคร แล้วเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ นี่คือสัญญาณที่ใจกำลังบอกเราว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวค่ะ แต่มันคือเสียงขอพักจากข้างใน แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงในวันที่ใจไหม้ไปแล้ว วันนี้อยากจะแชร์ทริคเล็กๆ 3 ข้อนะคะ ที่ช่วยเราได้ในวันที่เรารู้สึกเบิร์นเอาท์นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ หยุดพยายามต้องไหว เป็นยังไง ก็คือขอให้คุณอนุญาตให้ตัวเองไม่ไหวได้ค่ะ เพราะคนที่ยอมรับว่าตอนนี้ฉันเหนื่อย ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ค่ะ แต่คือคนที่กล้าฟังหัวใจตัวเอง ข้อที่ 2 ค่ะ พักให้พอโดยไม่รู้สึกผิด พักไม่ได้แปลว่าไม่มีค่านะคะ พักคือการเติมไฟให้ตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อนุญาตให้ตัวเองนอนเร็วขึ้น ทำอะไรช้าๆ โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจก็ได้ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เลิกเป็นคนที่ต้องทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ คุณไม่ต้องเป็นคนเก่งอยู่ตลอดเวลาหรอกค่ะ คนที่มีคุณค่าไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้ แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรที่จะหยุดเพื่อถนอมหัวใจของคุณเองค่ะ ก่อนจะจบในวันนี้ อยากให้คุณลองพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้หมดแรง แต่ใจฉันแค่ไหม้ไปแล้ว แล้วตอนนี้ฉันขอเลือกตัวเองก่อน เพื่อให้หัวใจของฉันกลับมาอุ่นอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ แม้วันนี้คุณจะไม่สดใส แม้คุณจะรู้สึกว่างเปล่า แต่โปรดจำไว้นะคะว่า คุณมีสิทธิ์พักโดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร และเราจะอยู่ตรงนี้กับคุณเสมอค่ะ